สวัสดีครับทุกคนครับจากปลูกต้นไม้มาปลูกไดโนเสาร์กันดีกว่าทุกคนเงินอยู่ 2,000 เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อไดโนเสาร์ตัวที่ราคาแพงที่สุดที่ตังเรามีนะ2,000 มีไหมครับลุงไม่มีอ่ะลุงมีแต่นาทอซอรัสอ่ะสิซื้อได้เลย1ไข่นาทอซอรัสกับเลข400อ่ะอันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะปาชิเฟโลซอรัส400ไปที่ฟาร์มเราเอาปลูกอย่างนี้เลยนะ ในเกมของหว่านเมล็ดใช่ไหมเกมต้นไม้เนี่ยแต่ว่าเกมไดโนเสาร์ทำนี้ เอาต้องปลูกในน้ำเหรอแสดงว่ามันมีไดโนเสาร์2แบบแฮะมีไดโนเสาร์ที่เป็นไดโนเสาร์น้ำกับไดโนเสาร์ธรรมดาไปดิ ไปแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าวว้าวเฮ้ยเป็นไข่ไดโนเสาร์อะแล้วจะโตยังไงอะ ฮะ ยังเป็น 2% อยู่ตอนนี้ยังไม่โตนะผมมีอีกตัวหนึ่งนะเป็นนาชิเทโรซอรัสโอ้โยน เหมือนไข่เลยไข่ปลอมปะเนี่ยไข่ซอรัสโตมาแล้วตัวนี้ประมาณ 7% อยู่ยังไม่โตแฮะมันปลูกอะไรได้ไม่ได้ปลูกสิมันเลี้ยงอะไรได้เพิ่มอีกอะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เหมือนไดโนไม่ใช่ไดโนเสาร์ว่ามันเหมือนจระเข้มากเลยเปอร์เซ็นต์เดียวเองเหรอ ลดน้ำได้ไหมอะทำไงมันโตไวขึ้นอะผมเอาตัวนี้มาขายได้ด้วยนะสามารถขายได้เป็น นี่ผมมีเงินเท่าไหร่แล้วอะ163เอง อันนี้ไม่มีพันอะไรอีกบ้างอะมูซอรัสเหรอไปที่บ้านก่อนตอนนี้โตยังเนี่ย โว้ เฮ้ยตัวก็ใหญ่อะ เอาล่วง <laughs> ไดโนเสาร์ดินน้ำมันตัวเขาใหญ่อะ ใหญ่มากมาทางนี้ดิเพื่อนทำไมไม่เดินมาหาเราอะตัวนี้ประมาณ 19.96 ตันนะเพื่อไปขายได้ราคามากเลยตัวที่ราคาแพงอะยังไม่โตเลยแฮะเท่าไหร่แล้วอะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้โหเพิ่ง 4% เองเหรออุ้ยแสดงว่าตัวนี้ราคาแพงมากว้าว โอ้โห มา ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวเบ้อเลยเก็บไปเลี้ยงได้ไหมอะทำน้ำซุปอันนี้ขายได้เท่าไหร่ครับตัวนี้19 ตัน ดูดิ ฉันต้องการขายตัวเนี้ย เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย700เลยเหรอตัวนี้น่าจะถูกกว่าปะเพราะว่าราคาซื้อมันถูกนิดเดียวเอง เว้ยตัวนี้100 กว่าผมลองไล่ซื้อดิทีละอย่างดีกว่าอันนี้มันเป็นไดโนเสาร์แบบพันเล็กๆนะพอขึ้นมาจะเป็นแบบนี่200นี่ไงจะเป็นไดโนเสาร์น้ำจะเป็นอย่างนี้อันนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์ธรรมดากับตัวเนี้ย400เอ้ย400ซื้อได้พอดีเฮ้ยตัวต่อไปไม่มีของในสต็อกเวียงมันก็ตกน้ำเลย เอาไม่ใช่เหรอนี่ไงเคลี้ยงมันก็โยนแบบโยนหินลงไปเลย โยนไปดิ ฝั่งเนี้ย ได้ไหมได้อยู่ <laughs> พอมันไปปลูกมันจะโตมันเป็นไข่เลยแสดงว่าตัวนี้เคยซื้อแล้วนี่ไงเฮ้ยตัวเล็กนิดเดียวเองอันนี้เป็นจุลศิษย์จิรนนท์ฟาร์มโคตรใหญ่ตัวนี้เดียวเองอ่ะเฮ้ยทำไมรอบนี้ได้แค่ 50% แล้วนะ 60% 40 อันนี้ก็44เอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าอันนี้เป็นมา 50% แล้วเวโลซีแรปเตอร์เหรออันนี้เขาได้แรปเตอร์นะ ว้าว อู้กิ้งเหมือนกับเด็กเลยอ่ะซื้อมาหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เวโลซีแรปเตอร์ครับอันนี้15 18 15ตัน10 18ตันดิ เอา เวรกรรม เวรกรรมมีจริงตัวนั้นโตยังไงไอตัวที่มันเราปลูกมาแต่ตอนเมื่อกี้เลยอ่ะตอนแรกเลยอ่ะมันยังไม่โตอีกเหรอโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่แฮะอุ้ยยัง 21% อยู่เลยอ่ะยิ่งตัวใหญ่ยิ่งโตยากนะจับมาได้ไหมอ่ะ ว้าว ว้าว โคตรใหญ่อุ้ยตัวนี้ใหญ่มาก อุ้ยตัวนี้ใหญ่จริงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โคตรเท่โคตรเท่เลยครับพี่อันนี้ T-Rex นะ200 กิโลเลยเหรอ โคตรใหญ่ขายหมดเลยครับขายหมดครับ ไม่ต้องรอครับเกมนี้ ปลูกแล้วขายได้เลยใช้คำว่าปลูกด้วยฟักดิต้องเป็นไดโนเสาร์ฟักแล้วขายได้เลยรู้สึกว่าเมื่อกี้จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมอันนี้ซื้อไปแล้วเปล่าเมื่อกี้หลักพันใช่ไหมหลัก 3,000 น่าจะตัวไหนสักตัวหนึ่งนี่แหละโห55 ล้านเอ้ยตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ ตัวนี้รู้สึกว่าช้ามากเลยอ่ะ 14.92 เองเหรอโหนี่ตัวเดียวกันเลย โอ้ยตัวนี้ปลูกยากนะโอ้ยนี่ถ้าเกิดใครตัวใหญ่มันจะโชว์ออกตรงนี้เลยนะเนี่ยเต็มร้อยยังอ่ะตัวเท่านี้เองเหรอป๊อด4 5ตัวนี้ยังตัวใหญ่กว่าอีก โอ้ยโอ้โห ตกใจตกใจ ตัวเบ้อเร่อเลยโยนลงไปอ่ะแล้วมันก็โตว้าวตัวนี้น่าตัวไม่ใหญ่นี่ไงตัวแรกเลยที่เราได้เมื่อกี้ดิเมโทดอนขายหมดเลยครับ ขายหมดครับ อุ้ยได้36เลยเหรอว้าวงั้นผมซื้อไป3ตัวดีกว่า1 2 3โอ้ยโยนแล้วกระเด็นเห็นป่ะโอ้ยตัวน้ำหนักตัวไม่เท่ากันแฮะ เดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว อู้อันนี้คือดิเมโทดอนแบบติด rate เนาะอู้ เหมือนตัวเนี้ยอันนี้ก็ติด rate เหมือนกันนะติด rate น่าจะราคาแพงกว่าป่ะ36ผมมีเงินอยู่101ซื้อไป2ตัวดีกว่าเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวขอซื้อตัวใหญ่มันไก่เลยอ่ะไก่ตำนานเนาะไก่แบบช่วงยุคพิเตเชียสยุคไหนไม่รู้ว่าพูดไปก่อนช่วงนี้เงินหมด อุ้ยได้191ตัวต่อไปเมื่อกี้เราซื้อยังอ่ะผมซื้อไปสักตัวหนึ่งแล้วกันแล้วก็เหลืออีกสัก60ใช่ไหมผมหว่านไปเลย6ตัวหว่านไปดิ มันจะได้เยอะขึ้นไหมมีใครได้ของดีป่ะยังไม่มีนะอ๋อตัวเหลืองเมื่อกี้เราเอามาแล้วเดี๋ยวเอาพวกนี้ไปขาย เอาไปขายเป็น หนังเวโรซีแรปเตอร์ขายยกแพ็คครับลุง ยกแพ็คเท่าไหร่300เหรอกลับมาดูอีกทีดิ 26% แล้วตัวใหญ่มากเลยอะสัตว์สมัยก่อนนี่ตัวเบ้อเร่อเลยคือมนุษย์อยู่ไม่ได้อะอยู่ไปแล้วตายโดนเหยียบโอ้ยเฮ้ย จรวดเลยวิ่งโคตรเร็วอะแล้ววิ่งขนาดนี้เจอมนุษย์เจอก็ตายอะนี่เงินไม่พอ ได้4ตัวเองเหรอ โห กี้มันขายมา4ตัวเองเนี่ยนะ819ได้ไหม ไปครับ ตัวอะไรอ่ะผมลืมไปแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเองอันนี้เป็น raptor ป่ะเฮ้ยตัวนี้ไม่ไอตัวนี้นี่ไงที่เมื่อกี้มันขึ้นจออ่ะโอ้ยรอบนี้เราได้ rate นะเนี่ยแต่ว่าตัวไม่ใหญ่แฮะ เฮ้ย rate 10% ได้อยู่34 35โอ้ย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 50แล้วโอ้ยนี่ไงตัวเดียวกันเห็นป่ะหู ตัวใหญ่มากเฮ้ย เดี๋ยวมิน โห What เก็บได้ปะ อ๋อหยิบไม่ได้100ติด rate ขึ้นไหมไม่ขึ้นจอตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้มันเท่าไหร่30ตันผมมีเงินอยู่19นะตอนเนี้ย ขายครับ หูยได้เป็นพันเลยเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ผมซื้อมาแค่800เองนะแต่ตัวนี้เกิดตัวนี้เกิดช้าตัวนี้เกิดไวกว่ามันรีให้แล้วเห็นปะซื้อหมดเลยครับ ย้อนเข้าไปเฮ้ยเหลืออีก2ฟองนี่หว่าตัวนี้ 30% แล้ว จระเข้ยักษ์ครับ ตอนนี้ยังไม่ยักษ์นะแต่คอยาวมากเลยไม่มีตัวใหญ่เลยมีแต่ตัวเล็กอันนี้ไม่ติดเรทนะทุกคน ติดธรรมดาอยู่โฮ้ย โหโคตรเท่เฮ้ยไม่แน่เดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนแป๊บนึง ผมรออีก2ตัวนั้นเกิดอยู่อ่ะมันกว่าจะฟักโคตรนานเลยอ่ะฟักแล้วแต่มันเป็นตัวใหญ่มันตัวนิดเดียวเองกว่าจะโต ไม่มีสารเร่งด้วยโอเคเก็บมาเก็บมาครับเก็บมาเก็บมา โตอย่างเนี้ย 34% โอ้โหตัวนิดเดียวเองวิฟาร์มอยู่นี่เหรอวิมีสีทองด้วยโอ้ โหสี rainbow อันนี้ติด rate โอ้โห มีปลาหมึกมีอันเนี้ยเนี่ยอะไรนะจำชื่อไม่ได้อ่ะมีปลาติดทองด้วยอ่ะยอมไม่ได้แล้วเก็บก่อนเก็บไปขายเก็บไปขายก่อนนะ <laughs> เก็บลูกกระจอกไปขายก่อนตัวนิดเดียวเอง <laughs> ตัวนิดเดียวเองอ่ะเท่าไหร่แล้วตอนนี้ 3,500 เมื่อกี้มันราคาเท่าไหร่นะตัวใหญ่ๆอ่ะเฮ้ยพอดีราคา 3,500 เคสโคอารัสไข่ใหม่ครับตัวใหม่ เคสโค ลาลัส ช่างมันเถอะชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะผมว่าน่าจะตัวเป้งแน่ๆ ฮะเป็นนกอะนะ What เฮ้ยแต่โห รอไปเป็นชาติเลยคราวนี้ไม่มีตังค์แล้วทุกคนโอ้ตัวนี้มันปลูกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยยังไม่เกิดเลยมาแล้วมาแล้วมันไม่ใช่ปลาหมึกมันน่าจะเป็นกุ้งป่ะแต่ตัวไวนะตัวใหญ่มากเลยไม่มีตังค์ซื้อตัวใหญ่เลยครับไม่มีตังค์เพราะว่าต้องรออันเนี้ยมันนำไปแล้วพี่เอ้ยช่วยโตหน่อยสิ ไม่มีน้ำหยอดเลยเหรอใหญ่มากโอ้ยมีที่อยู่แล้วเนี่ย ดูฝั่งนี้ดิเมื่อกี้มันเห็น โอ้ยนี่ไง โอ้โห ว้าว ว้าวอันนี้มันเป็นสัตว์กินพืชนะที่มันคอยาวอ่ะ เฮ้ยดูมันมามองดิทุกคนมันมามองเราจะเขมือบเราวะเนี่ย ตัวนิดเดียวจะอิ่มเหรอพี่มาแล้วมาแล้ว นี่ไงถ้าเกิดมันเอาออกมาจากข้างนอกได้ไหมอะบินไหมเฮ้ยบินกลายเป็นกุ้งบินไปแล้วเนี่ยโคตรเฟี้ยวตัวนี้ขายได้ราคาดีนะตัวนี้ไม่แพงเท่าไหร่400เห็นป่ะ ขายได้ราคาดีอยู่ไว้หมดแล้วเหรอ ผมมันรีใหม่หมดแล้ว เหลือแต่100 กว่าบาท กับ 3,000 โอ้ราคาแพงมากเลยอะดูสิได้ไข่มา3เบอร์ลงตัวถูกไปก่อนตัวนี้ไว้ขายดีตัวนี้ตัวแพงอยู่นะ 20% ครับกับ36ไม่ใช่36 51ครึ่งครึ่งแล้วครึ่งครึ่งแล้วไอตัวติด rate มา1ตัวเมื่อกี้นี่ไงตัวติด rate แต่เป็น rate แบบ ชาวบ้านนะ rate ชาวบ้านปลูกง่ายนะลงง่ายด้วยขายง่ายด้วยเห็นไหม600มาแล้วไวจริงแป๊บเดียวเอง11ตัว ลงไปลงไปลงไป คุยอย่างเหมือนกับหินเลยวินก ยังไม่โตนะแต่ดูเงาดิยังเงาอย่างใหญ่อะเงาเบ้อเร่อเลย11ตัวครับ11ตัวยังไม่ลงไม่ได้หรอติดหรอติดเฮ้ยนี่ เอ้ยได้ติด rate ติด rate ติด rate แบบใหม่มันมีติด rate สีกับติด rate อันเนี้ยสีคนละสีเลยนะ3ใบ3ใบ2ใบ2ใบ1ใบ ไปครับ โอ้แต่รู้สึกว่านี้ 66% แล้วนะเห็นปะตัวเริ่มใหญ่แล้วนกเท่าไหร่แล้วอ่ะนก45 48เองเมื่อกี้ติด rate เก็บไปแล้วนะ2ตัวอันนี้เห็นติด rate สีชมพู ตัวจะแพงกว่าเฮ้ยขายได้วันนี้น่าจะเป็นพันอยู่นะ เพราะว่าติด rate ตั้ง2ตัวเนี่ย rate แพงด้วยอ่ะเห็นป่ะมี rate ดาวอ่ะอันนี้2ดาว100%แล้วเก็บครับเมื่อกี้ผมมีเงินอยู่ประมาณเกือบ 3,000 ป่ะอุ้ยเล่นง่ายขึ้นเยอะ 5,000 แล้ว 5,400 ครับตอนนี้มีอะไรมาขายแบบแพงๆเอามัน restock ใหม่อ่ะโอ้ได้แค่เบอร์เดียวเองได้ไข่เบอร์เดียวโหอย่างเซ็งเลยได้ไม่เป็นไรได้เอาไข่ไปเบอร์หนึ่งก่อนกันนะกันไม่เป็นไรนะผมมีตังค์เยอะไข่มันมีดาวด้วยนะเห็นปะมันเป็นดาวเบอร์2กับดาวเบอร์1อันนี้ไข่ดาวเบอร์1น่าจะเป็นไข่ถูก 69% แล้ว มาแล้วครับมาแล้วตัวใหญ่แน่นอนเฮ้ยมีนก2ตัวแล้วนะตอนนี้ ปีดีมากเลยตัวนี้ไม่ได้ติด rate นะตัวนี้ติด rate ธรรมดา ธรรมดาติด rate แต่ว่าตัวนี้มันโตก่อนไง โอ้โห 70% แล้ว เห็นแล้วช็อก มาแล้ว ตัวเบลเลอร์เลยเก็บมาก่อนนะ อุ้ยนี่อุ้ย โอ้ยอันนี้หายาก อันนี้ตัวหายากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเจอสีเหลืองอ่ะสีเหลืองจะขึ้นจอเมื่อกี้เลยนะสีเหลืองนี่คือหายากมากตัวนี้มันสีฟ้า แต่ว่าเป็น rate แบบ rate ยังไม่โหดมากนะแต่ก็คือเจอยากเหมือนกันผมว่าในนี้จะเป็น3ดาวไหม ไม่แน่นะ 10% แล้ว โตเท่ากันปะเฮ้ยโตไวเท่ากันเลยวะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมันรอโหลดอะไรเลยอ่ะ 100% ยังไม่ถึงตัวนี้100แล้วนี่ไงเก็บมาก่อนยังไม่ขึ้นจอเลยครับเฮ้ยนี่ rate 3ดาว21ตันแพงกว่าดูที่เท่าไหร่อ่ะตัวเดียวนะ ขายไปตัวเดียวเลยติด rate ธรรมดา 3 ดาวอุ้ยพันเลยเหรอเฮ้ยมันรีให้แล้ว รีใหม่แล้วรีใหม่แล้วนี่ไงมี800 1ตัว2ตัวผมรออยู่นะเนี่ยไอตัวยักษ์อะอยากรู้เหมือนกันว่าตัวยักษ์มันจะยักษ์แค่ไหนเชียวอันนี้พันติดเลทมี1ตัวนะนกติดเลทโอ้ยบินสูงกว่านกติดเลทบินสูงกว่าไม่ติดเลทปะ เกี่ยวปะไม่รู้นะสีชมพูที่มีปีกสีเหลืองเหรอเห็นปะปีกอันนี้ไม่มีสีเหลืองปีกนี้จะสีเหลืองเห็นไหม ดูดิ สวยกว่าสีชมพู เก็บมาก่อนตัวไม่ติดเลท ธรรมดานะอันนี้ติดเลทปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอโอ้ ตัวติดเลทสีชมพู เก็บมาก่อนตัวธรรมดาถ้าตัวนี้ไปขายผมว่าได้ราคาแน่ๆเยอะเยอะอยู่อะแต่ผมโตขึ้นแล้วนะโอ้โห ตัวโคตรใหญ่อะ ดูดิ เดี๋ยวดูดิอันนี้มันติดเลทเท่าไหร่อะ ติดเลท3ดาวอ่ะไปไหนแล้วอะ เอาหายไปเลยนี่ขึ้นจอปะเนี่ยไม่ขึ้นจอมีตัวใหญ่กว่านี้ดูดิ ว้าว ติดเลทสีชมพู3ดาวครับเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวเดียว600ถ้ายกแพ็คอะ ยกแพ็ค2,800ดูดิมีไดโนเสาร์ตัวใหม่ไหมนี่ไงมี 7,500 7,500ยังไม่มีตังค์ซื้อนะเฮ้ยตัวนี้ 3,000 เองเหรอ 3,000 ซื้อดิเอนคโรซอรัส ตัว 3,000 เปิดตัวแรกก็ติดเลทเลยเหรออ๋อนี่ไงที่มันเป็นซอรัสที่มันใช้หางในการตีอะตัวนี้หัวกระแทกซอรัสอันนี้ใช้หัวมงนะตัวนี้ 79% แล้วครับเฮ้ยอะไรเอ้ยอะไรอะ อะไรแวบๆเรืองแสงอ๋อ ไปผมนึกว่าของคนอื่นอันนี้ไม่ติดเลทรอบนี้ธรรมดาหมดเลยอะ ไว้ได้ตัวน้อยๆโห ตัวโคตรเล็กอะเล็กกว่าหินอีกตอนเนี้ย แล้วรอตัวมันใหญ่นะเท่าไหร่ครับตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ละ 3,100 เฮ้ย 3,100 ผมซื้อได้อีกตัวหนึ่งแล้วน่ะนี่ไงมันได้อีกตัวหนึ่ง 3,000 ไข่เบอร์เบลอเลยอันนี้ยังเล็กกว่าเห็นปะดูสิ เห็นไหมตัวนี้ยังเล็กกว่าเลยอะไข่ขนาดไข่ยังเกิดยากอะคิดดูสิ โอ้ยตัวนี้ไม่ติดเลทตัวนี้ธรรมดาครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่26แล้วนี่ เอาไปสุ่ม spin ได้นะ เดี๋ยวดูดิ15เพชรได้1 spin spin ดิได้อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยได้ตัวนี้มาเหรอไลโอเพลดอนโหกลับมาแล้วโอ้โห ตัวโคตรใหญ่อะ ไลโอเพลดอนครับไข่ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าโตยากกว่าตัวนี้แน่ๆเลยรู้สึกว่าเอาตัว rate ไปขายอ่ะได้เพชรมาเอาเพชรไปเปิดได้นะเอาผมมีอีก2ตัวนี่ไงเอาไป sell ก่อน เผื่อจะได้เพชรขึ้นมานะ ได้ไหม ได้แต่เงินอะไลโอเพลดอนมายังอะ มาแล้วนี่ เอาหายไปไหนอะ อ๋อไม่มีตัวแค่นี้เองเหรอโอ้โห อันนี้มันฟาร์มอะไรวะเนี่ย โอ้ตัวโคตรใหญ่อะ เก็บไม่ได้นะมันยังไม่ทำระบบขโมย โอ้ยยังมีฝั่งนู้นอีกอะ น่าจะตัวเดียวกัน ยังกับมังกรนี่มันเกม ไดโนเสาร์จริงปะเนี่ยตัวใหญ่จังอะเดี๋ยวก่อนเขินเขิน ผมมีตัวเล็กๆเลยอะตอนเนี้ย ไม่ติด rate ด้วยตอนเนี้ยได้600 640นี่ไงซื้อตัวนี้ได้400 1ตัว ก็ตัวนี้200นี่ไงตัวใหญ่มากไลโอเพลาดอน ลงน้ำไปกระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ยยังไม่โตอีกอะโอ้โหแต่ละฟาร์มนี่คือไม่ไหวอะเห็นแล้วช็อกดูตัวนี้ดินกของผม 94% แล้ว ตัวใหญ่อยู่นะโอ้โห ถือว่าเกมกระตุกเลยอะก่อนที่จะมานี่กระตุกเลยนะ 95% แล้วตอนนี้เอ้ยตัวนี้โตเต็มวัยแล้วนี่เอาไปขายได้แล้วนะ นี่ไง ตัวนี้ถูกกว่านี่เมื่อกี้ได้มาจากการปั่นสปินนะกับตัวนี้เป็นตัวตรงนี้ได้หมดแล้วนี่ไงตัวน้อยมากเลยเกิดนะมีตัวติด rate อยู่ไม่เป็นไรฟาร์มผมก็โหดอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย 3,400 เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 1,500 อยู่ถึงตัวโตโคตรยากเลยอ่ะโห 4,900 ไม่มีตังค์ซื้อคาโนทารัสนกโตโอ้โห นกไม่ติด rate แต่นกตัวใหญ่ ได้น้ำหนักตอนนี้นกตัวใหญ่มากเลยอ่ะกุ้ง2ตัวเฮ้ยได้ติด rate ตัวหนึ่ง เอาไปขายได้เดี๋ยวได้เพชรแน่นอนได้แล้วนกได้แล้วผมได้นกแล้วนะโอ้โห วันนี้ rate ดี rate 3ตัวฝั่งนี้มี rate ปะฝั่งนี้ไม่มี rate แฮะอุ้ยแต่โห 96% ครับ ตอนนี้โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ยมันอะไรตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวนี้ติด rate ด้วยนะน่ะเห็นปะสีดำโอ้แต่ผมได้ rate อยู่ 2-3 ตัวนะตอนนี้นกได้แล้วเอามาดูดิว่าขายได้ปะเก็บมาให้หมดเลยนะเก็บนกครับเก็บนกสวย นกตัวใหญ่นะน่ะโอ้กระตุกเลยอ่ะพอคนออกไปปุ๊บกระตุกปั๊บเลยดูดิอันนี้นกยักษ์บินมา ว้าว โอ้โห มีตัวติด rate ด้วยนะนี่ไงโอ้ตัวนี้น่าจะแพงนะเนี่ยตัวติด rate ครับขายหมดเลยครับดู เห็นเป้าขึ้นมาแล้วเพชรนะเอาเพชรไปทำอันนี้ได้เลยการ spin อ่ะโอ้มันต้องการ45ถึงจะได้3 spin โอ้โหมาแล้ว ตัวโคตรใหญ่อะ เก็บมาก่อนดิผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่ ดูดิดูดิโห มันตามมาแล้วทุกคน ตัวโคตรใหญ่น่ากลัวมากเลยโหเล็กไปเลยอ่ะพอเจอตรงเนี้ย ไอตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะเห็นแล้วช็อกไหนเราเอาไปขายดิผมว่าผมน่าจะได้ ของดีบ้างแหละนี่ไงมาแล้ว46ถ้าเกิดเอาตัวที่มันปลูกยากไปขายอ่ะแล้วเราไป spin อ่ะเอ้ยโอ้โหลองดูดิผมอาจจะได้ตัวดีก็ได้นะผมมี spin 3 spin ครับ1ตัวไป เฮ้ย1ใน16ของดี spin นี้ได้ไหมเอ้ยได้เหมือนกันเหรอ โอ้ยได้1 ใน 16เหมือนกันในตัวเดียวกันเลยอ่ะโห มาให้เก็บอูฟูปลูกอีกดิผมมีอีก2ตัวนะตัวนี้กับตัวนี้กับฝั่งนู้นเป็นไข่นะแต่มันโตช้ากว่า โยนไปเลยครับก็สำหรับคลิปนี้กับการฟักไข่ทุกคนครับ เกมใหม่นะเพิ่งเปิดได้ไม่นานเท่าไหร่เองประมาณเดือนนึงเองมั้งถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงไว้ตามด้วยล่ะคลิปนี้ เรามี เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นอ๋อนี่ไงที่มันเป็นปลาหมึกจรวดเห็นป่ะที่มาเห็นเมื่อกี้อ่ะกับตัวนี้อีกตัวหนึ่งฝั่งนี้มีอยู่นะตัวใหม่เมื่อกี้ผมได้เปิดเจอเลยอุ้ยติดเลทด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจ๋งอย่างเจ๋ง